สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูคิ้วหลังลบส่วนเกินไป ลอกหมดแล้ว ผิวตรงที่ลบจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ คิ้วที่ลบไป 3-4 วันก็จะเริ่มแห้งนะคะ 7-10 วันก็เริ่มลอกหมดแล้วค่ะ อาการก็จะเป็นเหมือนกับตอนที่เราสักคิ้วทุกขั้นตอนเลยค่ะ คิ้วลูกค้าท่านนี้ลอกหมดแล้ว สีคิ้วเดิมก็หายเกลี้ยงเลยนะคะ ถือว่าลบได้ผลดีค่ะ ผิวหลังลอกหมดแล้วก็จะดูแดงๆคล้ำๆนิดๆนะคะ ดูเหมือนเป็นแผลถลอกทั่วไป ต้องทาครีมลดรอยดำรอยแดง ลดรอยแผลเป็นไปเรื่อยๆ ประมาณสัก 1-5 เดือน ผิวจะกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ และจะกลับมาเป็นปกติได้แน่นอนค่ะ คิ้วนี้ลบด้วยน้ำยา Rejuvy นะคะ เป็นน้ำยาลบคิ้วคุณภาพดีที่นิยมใช้กันทั่วโลกค่ะ นำเข้าจากอเมริกา มั่นใจได้ว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ ช่างพัดมีน้ำยาลบคิ้วหลายยี่ห้อมากค่ะ อะไรที่ว่าดีช่างพัดก็สรรหามาเพื่อรองรับแก้ไขปัญหาคิ้วพังให้กับคุณลูกค้าค่ะ ราคาก็แตกต่างกันไป ราคาลบคิ้วของช่างพัดเริ่มต้นที่ 1,500 ถึง 5,000 บาทต่อครั้ง ครั้งที่ 2 ที่ 3 ก็ลดหลั่นลงไปตามสภาพสีคิ้วที่ติดอยู่บนคิ้วในครั้งต่อๆไปค่ะ ลบคิ้วด้วยน้ำยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ สามารถลบคิ้วพังล้างคิ้วปลิงได้ 60-100% ในครั้งแรกเลยค่ะ จะลบหลังสักทันทีหรือสักมาแล้วหลายปีก็ลบได้ค่ะ ช่างพัดรับลบแก้ไขปรับทรงเติมสีหรือสักใหม่สวยๆก็ทักมานะคะ หรือโทร 0654919699 ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่ตลาดบางจากสุขุมวิท 95 อยู่ท้ายตลาดนิดๆ เดินจากปากซอยประมาณ 150 เมตรนะคะ
ช่างพัดขอขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากนะคะ ที่ส่งรูปหลังลบคิ้วมาให้เรื่อยๆ ได้ใช้ทำรีวิวได้ค่ะ
ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ